วิธีรับมือภาวะการนอนถดถอย หรือการนอนที่เปลี่ยนไปของลูกวัย 10-12 เดือนค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ลูกได้ทำกิจกรรมเสริมพัฒนาการที่เขากำลังฝึกอยู่ หรือที่เขากำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ ให้มากที่สุดค่ะ เช่นวัย 10-12 เดือนเขาฝึกลุกนั่งฝึกเดินนะคะ ก็ทำกิจกรรมอันนี้ค่ะ ให้มากๆค่ะในช่วงกลางวันค่ะทำให้ลูกไม่อยากจะทำให้เกิดการเพียงพอแล้วในช่วงกลางวัน กลางคืนจะได้ไม่เกิดปัญหาลุกขึ้นมาแล้วอยากจะฝึก ลุกขึ้นมาแล้วก็จะลุกนั่งลุกเดิน 2 ค่ะ วัยนี้นะคะ ลูกยังคงต้องนอนกลางวันอยู่นะคะ แนะนำให้นอนกลางวันนะคะ วันละ 2 รอบค่ะสำหรับวัยนี้ 2 ค่ะ วัยนี้นะคะยังคงต้องการนอนกลางวันนะคะ วันละ 2 รอบและระยะเวลาในการนอน 2 รอบเนี่ยไม่ควรเกิน 3 ชั่วโมงค่ะ 3 ค่ะ รักษากิจวัตรในการเข้านอนให้ดีถึงแม้ว่าลูกเราจะปฏิเสธหรือต่อต้าน เราก็ไม่ควรใจอ่อนค่ะ ก็ต้องพาเข้านอนตามเวลา อยากให้พี่กันทำคลิปเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดี